ถึงที่พักแล้วครับเพื่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ของเราอยู่ชั้นใต้ดินครับ นี่เราเดินตามภูเขาครับ
น่าจะใต้ถุน หลังข้างหลังมั้งเขาเรียกอะไรโซลาร์เซลล์
ไหนวะ
มีคลื่นไหมพี่โทรศัพท์อะ
เนี่ยเหรอ หืม
มีคลื่นไหม
มี
ไม่รู้
มีอ่ะ
4G
มีมั้ง พี่มีไหม
มี
ไม่รู้ยังไม่ได้ดู
มีเมื่อกี้ใหญ่ยังโทรมาเลย
มี แต่เขาไม่น่ามี Wi-Fi ให้มั้ง
หายากนะครับ ที่เราจะเข้าที่พักแล้วมาถ่าย ถ่ายทำได้นะครับธรรมดาจะเข้ามืดนะครับ
ปกติเข้ามืด ไม่เห็นอะไรเลย
มีวันนี้ไอ้นกเข้าไวครับ
เสื้อผ้าแห้งแล้วเหรอลิ
ไม่รู้เออ ไม่ได้ตากเลย
หนูหนูเอาตากเรียบร้อยแล้ว
อืม
น่าจะฝ่ายนี้แหละ
สวยงามครับเพื่อนๆ เดี๋ยวปีนแม่งก่อนฮึบนี่เฮ้ยเอ
ประจำจริง
อืมดูสายน้ำ เสียงได้ยินมาถึงนี่เลย
ๆเดี๋ยวให้เขามาเสิร์ฟข้าวตรงนี้นะอืม
แล้วเวลาอยู่บ้านนะเปิดเพลงไหม
ก็มีบางครั้ง
อืมนอนไม่หลับ
ใช่
มันก็หลับอะหลับหลับตื่นตื่นนะ
นู่นทางนู้นน่ะโทรศัพท์อยู่คามือเลยล่ะ
มันต้องมีอะไรกล่อมถึงจะหลับ
เอาแล้วมันลงโทรศัพท์ก็อยู่คามือแล้วก็หลับ
ดีแล้วมันไม่หลับไอ้นี่
ธงชิงที่ศูนย์กิโลเมตร นี่เขาโต๊ะฉันกาแฟป่ะหนูไปเดินเฉยเลย
เออกูก็ว่างั้นแหละ
คนนั่งเอาขา
เสียมารยาท เออเขาด่าเอา
เออ หนูก็เพิ่งนึกออก หนูนึกว่าไอ้นั่น แคมปิ้งที่ให้นั่งเป็นชั้นๆ เหมือนเชียร์กีฬา
อ๋ออัศจรรย์
อัศจรรย์
เออ
กินข้าวดูทะเลหมอก เหยียบของเขา เออแต่น้ำก็แรงเหมือนกันนะ
ใช่
ไม่รู้ไม่ผิดครับท่าน ไม่ต้องเป็นไรครับ ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ
กรุงชิงที่ศูนย์กิโลเมตร
อยู่มันคุย
แปลว่าอะไรวะ
เริ่มต้น กิโลเมตรเริ่มต้น
มันใส่น้ำเลยครับเพื่อนๆร้อนว่ะ
นี่ไงหมอกเพิ่งจะเห็นหมอกไหม
นั่นมันควัน
อันนั้นเอา
มึงก็มั่วไว้แม่งกูไม่ใช่ไอ้บ
ขยะ
และจะเฉลยทำไมล่ะก็เรา.
วยนะ